สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ จะมารีวิวสไลม์กันนะคะ นี้ก็เราสอนไปแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมา ทำเอ่อมาเล่นมาดูสไลม์ตัวนี้กันนะคะ โอเค ก็จะยืดมากนะ ยืด ยืดมากมาย นะโอเค ก็ยืดมากนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็ขายด้วยเนาะ แล้วก็ เออเราก็สอนทำไปแล้วนะคะ นะคะเผื่อสมมติว่าเราทำแล้วมันเฟลเนาะ นะคะ ก็มาซื้อกับเราได้นะ จะยืดมากอืม นะคะ สีขาวนะตัวนี้ แต่ว่าถ้า อยากได้สีอื่นก็บอกเราได้นะคะ เราจะผสมให้ และเราจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือถ้าเราลืมทิ้งไว้นะคะ ก็ไปดูคลิปก่อนๆเราได้นะ เพราะว่าเราก็ลง ไอ ดี ไลน์เราไปแล้ว นี่นะ แบบ คือเสียงจิ้มมันแบบฟินมาก คือความจริงเราทำเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า เราเอาไปผสมสีอื่นแล้วมันมาผสมกับสีขาวไม่ได้เนาะ เราทำเป็น เท่าแบบ เราก็ทำเยอะกว่านี้ เราทำเยอะกว่านี้ประมาณสองเท่านะ แต่ว่าถ้าไปดูวิดีโอที่เราสอนทำอันนี้คืออาจจะเห็นว่าเราทำเท่านี้ใช่ไหม แต่ว่าเราก็ทำเท่านั้นจริงๆ แล้วเราก็ทำเพิ่มนะคะ อันนี้โนสารนะ เป็นขุ่นนะคะ เสียงจิ้ม เสียงจิ้มฟินมากอะ นะ เป็นประมาณนี้ บางทีมันก็ไม่ยืดนะคะ เป็นบางทีเนาะ ยืด ยืดมาก นะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราอาจจะ เราอาจจะสอนนะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้สอนก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าคือที่เราจะสอนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนั้นเรารีบเนาะ อืม นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะสอนสูตรใหม่นะคะ โอเค กลิ่นก็หอมนะตัวนี้ โอเคค่ะแค่นี้นะ แล้วก็บ๊ายบาย